สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะเครื่องครับ เป็น Inspiron Gaming G สิบห้า ครับ ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยกับสเปค Core ไอ เจ็ด ด้วยครับ แล้วก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ภายในจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ ตัวนี้เราจะมาแกะพร้อมอัปเกรดให้เต็ม steam เลยนะครับ จะเป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า ครับ สามสิบสอง กิก จะเป็น สิบหก ครับ สองแถวบัส สี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่มความจุ เอส เอส ดี ไปด้วยครับ อีกหนึ่งช่อง ความจุที่เพิ่มไปก็เป็น ห้าหนึ่งสอง นะ ตัวนี้สามารถอัพได้สูงสุดเป็น สอง เท สอง ตัวนะครับ อันนี้อาจจะไม่เต็ม steam เท่าไหร่ <coughs> เสียง ขอไป <coughs> เสียงเหนือนิดนึง <coughs> จากที่หลายๆคนรอคอยให้แกะเครื่องตัวนี้หน่อย วันนี้เราจะมาได้แกะกันแล้วนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีไขควงครับ แล้วก็มีไม้ติม เรียกไม้แงะนั่นเอง แต่เราจะเรียกไม้ติม ไม่เคยแกะรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกันเลย หลังจากไขน็อตแล้วเราก็จะมาใช้ไม้ไอติมแงะครับ เพื่อไม่ให้ body ชำรุด เพียงเตาะเข้าไป เบาๆ เครื่องก็จะเด้งออกมา อ๋อ ข้างหลังมีสองตัว มองไม่เห็น น็อตสี่ตัวนี้น่าจะเป็นน็อตฟรีนะ น่าจะไขไม่ได้ ได้ มีน็อตตรงนี้อีก เฮ้ย ตรงข้อความนี้ต้องใช้นิดนึง อ่า โอเคเรียบร้อย นี่ด้านฝาหลังเนาะก็จะมีตะแกรงนะกำจัดฝุ่น ตะแกรงคอยกรองฝุ่นนั่นเอง ก็ตรงนี้ก็มี เอส เอส ดี สองช่องเดี๋ยวนะ ใส่มาแล้วเหรอ Wi-Fi card แรมสองสล็อต เอส เอส ดี หนึ่ง สอง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องแกะแรมตัวนี้
แรมใช้ยี่ห้อไหนได้บ้างคะ
แรม สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Kingston เนาะ Transcend หรือว่าจะเป็น ADATA อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าแนะนำถ้าจะใช้งานให้ราบรื่นแนะนำให้ใช้เป็นตัว body ทั่วไป ที่ไม่ใช่เป็น body gaming อันนี้มันจะอ่านอย่างอันนี้ผมจะเป็น Transcend ครับ แต่ว่าเป็น body ทั่วไป เพราะว่าถ้าเป็น RAM body gaming ที่เป็น bus แปลกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง จะติดปัญหาหลายรอบเหมือนกัน แต่ถ้าอยาก safe safe หน่อยก็เอาเป็นตัวทั่วไปดีกว่า ส่วน เอส เอส ดี ตัวนี้จะใช้เป็นตัว สามคูณสี่เนาะ ห้าหนึ่งสองของ Transcend อีกเหมือนกัน พี่ฮะ เป็นเซลล์ Transcend หรือเปล่าฮะ ใช้แต่ของ Transcend อยากเป็นเหมือนกันอยากได้ค่าคอมนะ แต่ว่า ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ลอง คัดคัดมารู้สึกว่าแบรนด์นี้อาจจะปัญหาน้อยสุดนั่นเองก็เลยเลือกที่จะใช้แบรนด์นี้ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องแกะแรมออกมาเนาะ ปึ๊บ มี มีซีลให้ด้วย แสดงว่าอันนี้เป็นแรมหลัก โอเคแล้ววิธีใส่แรมง่ายๆเราก็ต้องดูแง่งมันนะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องพลิก อย่าไปฝืนมัน แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยกดไปก็แค่นี้เอง นี่ครับดูแง่ง สมมติว่าแง่งมันได้แล้วเข้าไปได้แล้วก็ กดไปเบาๆปุ๊บแค่นี้เรียบร้อย ส่วน เอส เอส ดี อ๋อ ตัวนี้จะให้มาเป็น ตัวแปลง สองสองแปดศูนย์ เลยตัวหนึ่งนะ แล้วก็จะให้มาเป็น สองสองสามศูนย์ อีกหนึ่งตัว สองสองแปดศูนย์ ถ้าเราอัพเป็นอย่างตัวนี้จะเป็น สองสองแปดศูนย์ เราสามารถ แกะและใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม หาน็อตไม่เจอ อ่ะนี่ไงเราจะได้มาเป็นอย่างนี้เลย เป็นตัวแปลงมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะให้มาเป็น เรียกว่า thermal paste เนาะเป็นตัวช่วยในการระบายความร้อน เห็นไหม ให้มาด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ซีล thermal pad เก็บไว้ก็ได้
ถ้าอัปเกรด เอส เอส ดี ใส่ได้สูงสุดกี่จิคะ
ตัวนี้จะรองรับการอัปเกรดสูงสุด สี่เทราไบต์ครับ ก็คือจะเป็นตัวละสองเทราไบต์เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเยอะกว่านี้พวก speed กับ speed อ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันจะ over เกินไป แล้วทำให้เมนบอร์ดทำงานหนักครับ ส่วนแรมตัวนี้จะแนะนำให้อัพอยู่ สามสิบสอง เนาะ จะเป็น สิบหก สิบหก สองตัวอย่างตัวนี้ที่ผมอัพไปให้ลูกค้าไป เพราะว่าถ้าเรา อัพเป็น สามสอง สองตัวมันก็อัพได้ครับ แต่ว่า แต่ว่าตัวเครื่องครับ มันจะออกแบบมาให้ทำงานเพียง สิบหก สองตัว เพราะฉะนั้นการทำงานที่เป็น สามสิบสอง สองตัวมันจะทำให้เมนบอร์ดครับทำงานหนัก จนทำให้เมนบอร์ดครับเสียหายได้ง่ายครับ ถามว่าอัพได้ไหมมันอัพได้ครับ แต่ว่าอายุการใช้งานของลูกค้าก็จะน้อยเกินไป ก็จะน้อยลงไปอีก ตัวนี้โอ เค สำหรับการใส่ เอ เอส ดี เนาะก็จะเป็นใส่ชิปตรงนี้เลย ก็ติด แล้วก็กดไปนิดๆหน่อยๆ ให้ตัว ตัวกาวดึงความร้อนนะครับ แปะกับตัวชิปนิดนึง แล้วก็กดกดไป เรียบร้อย แล้วเราก็ เสียบเข้าไปเหมือนกันครับ แต่อันนี้ไม่ต้องกดเหมือนแรมเนาะ อันนี้เสียบเข้าไปแล้วก็เอาน็อตขันไปเลย ไม่ยุ่งยากครับวิธีการอัปเกรด ส่วนน็อตอันนี้ใช่ไหม นี่น่าจะเป็นของอันนี้ มันใช้ด้วย ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากนี่ อย่างตัวเดิมอะครับ จะมาเป็น ห้าหนึ่งสอง เนาะ แล้วก็ตัวที่ใส่ไปเมื่อกี้จะเป็น ห้าหนึ่งสอง อาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งเทกับ ห้าหนึ่งสอง ก็ได้ หรือจะเป็นถอดสองอัน แล้วก็ใส่เป็น สองเทไปเลย ตัวละอันก็ได้ครับ อัพ limit ไปเลย เต็ม steam ไปเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาต้องการเป็น หนึ่งเทราไบต์ก็เพียงพอ แต่ว่าการใช้งานของคน user ครับ ถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง เทราไบต์ถือว่าปกติแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่พวกเกมอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นพอเราเล่นไปแล้วเบื่อเราก็จะลบทิ้ง แล้วก็ลงเกมใหม่ได้ครับ ส่วนคนที่ใช้ความจุเยอะๆเขาอาจจะเป็นแนวกราฟิกเอกสารอะไรอย่างนี้ก็ได้ เขาก็จะใช้เป็น สี่ เค ไปเลย แล้วก็เก็บแรมคืน มาลองเปิดทีกันเดี๋ยวตัดไปสักครู่ เก็บของนี่ก็เป็นไปได้ ก็ไปมาก่อน ฉีกข้างนอก ขันน็อตแค่ตึงมือก็พอไม่ต้องขันแน่น ต้องมีไว้นี่นะไอ้ดัดกระดูกอะก็
อ๋อไม่ทำแล้วไหม
มันก็ได้อยู่แล้วนะก็เดี๋ยวพาเอา โอเคครับหลังจากเราเปิดเครื่องแล้วก็ detect อุปกรณ์ชิ้นใหม่ไปแล้วเนาะตัวเครื่องจะเด้งมาหน้านี้ครับจะเป็นหน้า BIOS หรือว่า Diagnostic ของทาง Dell เนาะอันนี้ไม่ต้องตกใจสำหรับลูกค้าที่เอาเครื่องไปอัปเกรดครับมันจะเด้งแจ้งเตือนว่าตัวเครื่องครับมีการอัปเกรดตัวอะไหล่เข้ามานะอย่างอันนี้จะเด้งแจ้งเตือนว่า alert memory has charger
เชน
ขายขำขายขำโอเคนั่นแหละ ก็คือแจ้งเตือนว่าเออเนี่ยเราตรวจพบเจอ memory ตัวใหม่ในเครื่องนะ เฉยๆเหมือนแจ้งแจ้งอารมณ์แจ้งเราเฉยๆอันนี้กด connect ไปเลย
Continue.
continue อย่าง นิดหน่อยหน่อยนะ เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาอีกรอบนึงครับ กด diag ทันไหม กด BIOS ไม่ทันไปเช็คข้างในก็ได้ เงียบไปไม่ใช่อะไรนะลุ้นอยู่เหมือนกัน ยกยอมันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ เราไม่ได้ไปทำอะไรมันซะหน่อย โอเคเบื้องต้นก็ถ้าจะเช็ค เช็คได้สองแบบก็คือหนึ่งเข้าไปที่ Task Manager ครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าแรมมีเท่าไหร่ นี่ Memory จะขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เนาะ อันนี้จะเป็นตัว สิบหก สิบหก ครับ เราอัพเข้าไปเป็น สามสิบสอง แต่ว่าอีกประมาณ ศูนย์จุดสาม เนี่ยจะแชร์ไปให้การ์ดจอเฉยๆครับ ก็เลยขึ้นเท่านี้ นี่แล้วก็จะบอกบัสเรียบร้อยครับ สี่พันแปดร้อย ครับ เป็นสองออฟสองเนาะ เป็น สิบหก สองตัวจะแจ้งตรงนี้เลย ก็จะบอกการทำงานทุกอย่างครับ ส่วนการ์ดจอที่แจ้งไปนี่ ศูนย์จุดสาม จะมาอยู่นี่ครับ มันไม่ได้หายไปไหน ต่อไปไปดูตัว เอส เอส ดี กันบ้างครับ อันนี้จะต้องเข้าไปเช็คที่ Disk Management ครับ โอเค Disk Management เราจะเห็นแล้วก็คือนี่ครับ เป็น ไดร์เปล่าๆครับ หนึ่งไดร์ยังไม่ได้สร้างเป็นไดร์ด้วย อันนี้จะตั้งให้ดูไปเลยแล้วกัน อย่างอันนี้จะเป็น โอ เอส ได้เลยครับ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็เป็นไดร์ แยกอันหนึ่ง อันนี้จะตั้งเป็นไดร์ D ให้ลูกค้าไป เฉยๆเลย นี่ ตึ้ง ก็จะกลายมาเป็น ไดร์ C ครับ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ไดร์ D ห้าหนึ่งสอง สำหรับคนที่ถามว่า เอ้ยพี่ซื้อ ห้าหนึ่งสอง ไปทำไมมันไม่เต็ม นี่ครับ มันจะมีพวก Recovery ครับ พวกสุขภาพครับ แล้วก็พวก อะไรพวกนี้แบ่งมาด้วยครับ หรือว่าบางทีมันอาจจะมาไม่เต็มเฉยๆ จากโรงงานอย่างเงี้ย โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ถึง ห้าหนึ่งสอง อันเนี้ยครับ เพราะว่าหลักๆมันจะแบ่งมาเป็นพวก ไฟล์สำรอง Recovery อะไรพวกนี้ด้วยครับ มันก็จะแบ่งไปอีก โอเคนะครับ
หมดยัง
แล้วหรือว่าดู เอส เอส ดี ที่ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเราสร้าง partition ปุ๊บ มันก็มีแจ้งตรงนี้เหมือนกันครับว่าเราใส่เป็นเท่าไหร่ อย่างอันนี้จะเป็นตัว เดิมครับ เป็นของ Hynix ห้าหนึ่งสอง ก็อันนี้ก็จะเป็น Transcend นะ อีก ห้าหนึ่งสอง อันนี้จะเป็นชื่อรุ่น แล้วก็ความจุทั้งหมดครับ ที่สามารถใช้ได้ เนี่ยครับ มันจะเท่ากันเลย โอเคครับ ตามนี้ครับ สำหรับการแกะเครื่องวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการอัปเกรดตัวเครื่อง หรือว่าต้องการเพิ่มเติมตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอัปเกรดแรมอัปเกรด SSD หรือว่าเอาเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือว่าอัปเกรดซ่อมแซมอะไรต่างๆ สามารถมาได้ที่ Neo Concept Store หรือว่ามาที่หน้าร้าน Neoshop ก็ได้นะครับ ทางร้านจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญครับทั้งสองช็อปเลย ลูกค้าสามารถยกเครื่องเข้ามาได้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามทาง Facebook หรือว่า Line แอดของทางร้านก็ได้ครับ Facebook จะเป็นชื่อเฟซว่า Dell Concept Store ครับสำหรับร้าน Dell Concept Store เนาะส่วนร้าน Neoshop จะมีชื่อ Facebook ว่า Neoshop ครับออนไลน์ สำหรับ Line นะครับจะเป็นใช้ Line เดียวกันเลยจะเป็น at sign ครับ Neoshop อันนี้จะมีแอดมินครับคอยตอบคำถามลูกค้าตลอดครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการเช็คสินค้าก็สามารถทักมาในช่องทางที่กล่าวมาได้หมดเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย และอย่าลืมคอมดีต้องคอม Dell